สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเรามีรถนะครับตู้พรีเมียมนะครับเป็นรุ่น Grand Starex นะครับ วี พี เจ็ด ที่นั่งแท้จากโรงงานเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ rare item รุ่นที่หายากแต่เราหาได้นะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมนะครับรีวิวนะครับของตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ preview นะครับ ภายนอกภายในกันก่อนเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Hyundai Grand Starex นะครับ สองจุดห้า วี พี มาในปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นโฉมกระจังหน้านอนแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Grand Starex นะครับ เป็น วี พี แท้มาจากโรงงานเลยนะครับ ป้ายแดงตอนนั้นนะครับ สอง ล้านกว่าเลยนะครับ วันนี้นะครับราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดร้านเราไม่บวก แวต ฟรีค่าโอนนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ ดาวน์น้อยนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ นานสูงสุดถึง หก ปีนะครับ ดอกเบี้ยถูกของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่เคยชมนะครับ หรือยังไม่เคยดูรีวิวนะครับสำหรับรุ่น Grand Starex นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับกันอย่างละเอียดเลยนะครับ และคันนี้นะครับต้องย้ำเลยว่าเป็นรถบ้านนะครับ ไมล์แท้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และมีวัดนะครับ เช็คระยะดูแลเข้าศูนย์นั่นเองนะครับ และนี่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับเขาจะเป็นโฉมกระจังหน้านอนนั่นเองนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้านอนแบบนี้นะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ จะมาในปีนะครับคันนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นนะครับ สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต้องย้ำเลยว่าทำไมนะครับ สิบสามถึงจุดสิบห้า นะครับ เพราะว่ารถฮุนไดหรือรุ่นเกียร์หรืออ่าเป็นรถนำเข้านั่นเองนะครับ เขาจะ pre-order นั่นเองนะครับ มันจะไม่ค่อยตรงรุ่นตรงปีสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนป้ายแดงนะครับที่เขานะครับ pre-order กันรอกัน เจ็ด เดือน แปด เดือนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับเขาจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ นี่เป็นรถตู้พรีเมียมสีดำนะครับเป็นหนึ่งสีนะครับที่ขายดีนะครับมากๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ มีให้นะครับคู่ล่างแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับล้อแม็กนะครับอัปเกรดนะครับเป็นแม็กของ Hyundai นะครับ เอส วัน นะครับโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับ เป็นแม็กซีซี่สวยมากๆนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ และมาพร้อมด้วยยางนะครับมิชลินนะครับปลายปี ส องพันยี่สิบสอง นะครับ ตุ่มยางนะครับยังอยู่เลยนะครับ สามารถใช้ต่อกันอีกได้สบายเลยนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ นี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับนี่ภายในจะได้เป็นเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าหัวหมอนมิกกี้เมาส์ที่เราเรียกกันนะครับ ได้มารอบคันนะครับ มาพร้อมด้วยเคาน์เตอร์และทีวีจอกลางแบบนี้นะครับ และสำหรับโฉมนี้นะครับ เขาจะยังไม่ได้ประตูไฟฟ้านั่นเองนะครับ มี scuff plate นะครับกันรอยมาให้ด้วยนะครับ นี่สำหรับลูกค้าบอกอะไรทำไมเก่าจังนะครับ อันนี้นะครับเขาจะเป็นอ่า scuff plate นะครับ เราสามารถแกะออกได้นะครับ อันนี้เป็นกันรอยนะครับ ของเดิมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกันลื่นนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับมีการหลุดร่อนออกไปนะครับ หรือท่านใดไม่ชอบสามารถแกะออกได้นะครับ เขาก็จะเป็นพลาสติกโทนดำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เขาใส่มาให้รอบคันสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ เวลาปิดก็แค่นี้เองนะครับนี่และยังได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับ ไฟเท้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมาให้แล้วนั่นเองนะครับ นี่เป็นรุ่น Grand Starex ตัว วี พี นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ นี่เวลาเปิดแค่นี้เองนะครับ นี่ภายในนะครับใหม่มากๆนะครับ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ มีวัดดูแลเช็คระยะตามระยะด้วยนะครับ เบาะนะครับยังใหม่เลยนะครับ นี่พลาสติกนะครับยังห่ออยู่เลยนะครับ นี่ความเป็นธรรมชาตินะครับของรถไมล์น้อยต้องสภาพนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับด้านท้ายกันก่อนเลยร่องน้ำต่างๆ เม็ดอาร์คเม็ดสปอตต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวนะครับของเราตรงนี้นะครับ สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ รับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม และยังมีนะครับใบ cer นะครับรับรองคุณภาพจากวันทุคา Inspection นะครับรับรองได้รถเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในรถกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai Grand Starex คันนี้นั่นเองนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกันนะครับสองชุดครบถ้วนเลยนะครับเสียบบิดสตาร์ทได้เลย นี่เสียงเครื่องแบบยังนิ่มมากนะครับเสียงนุ่มเสียงเพราะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีครีมนะครับหรือสีเบจนะครับปีกเบาะนี้ไม่มีช้ำเลยนะครับและในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นโทนสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับเป็นหนังจับจีบตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับสีเทาแบบนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับลายไม้ตามช่องแอร์ต่างๆนะครับนี่พรีเมียมหรูหรามากๆเลยนะครับมาพร้อมด้วยหน้าจอ touch screen อันนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับมีนะครับในส่วนของ Navigator หรือแผนที่นะครับหรือและยังมีในส่วนของ Option Media พื้นฐานถือว่ามีให้ครบเลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี นะครับเชื่อมต่อ บลูทูธนะครับ media ต่างๆนะครับและยังมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับเวลาเราใส่เกียร์ อาร์ นะครับหรือเกียร์ถอยนะครับเขาจะมีภาพขึ้นนั่นเองนะครับและระบบแอร์นะครับจะเป็นแอร์อนาล็อกแบบนี้เลยนะครับอันนี้แอร์ด้านหน้านะครับอันนี้แอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับมี ยู เอส บี สองตำแหน่งนะครับ Power Outlet หนึ่งตำแหน่งนะครับและเขายังเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์นะครับโหใช้น้อยมากๆเลยนะครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีประวัติดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดจากตรงนี้ได้หนึ่งจุดนั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับเพราะเรานะครับได้ทำการนะครับนี่ฟรีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจากศูนย์ฮุนไดให้เลยนะครับเพราะเจ้าของเดิมนะครับอันนี้ถึงรอบถึงระยะพอดีนะครับเดี๋ยวดูที่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมนะครับถึงรอบพอดีนะครับเราก็ทำการนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจากศูนย์ฮุนไดนะครับพระรามห้าตรงนี้นะครับไปให้เลยนะครับลูกค้านะครับที่จะได้ไปนะครับก็ใช้ต่อกันได้อีกยาวๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับคันนี้ก็ยังมีประกันเดิมติดรถนะครับ อ่าเป็นของวิริยะประกันภัยนะครับถึงเดือนอ่าเดือนสิบนะครับหรือเดือนตุลานั่นเองนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับเป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นั่นเองนะครับต้องทำใหม่ทุกกรณีอยู่แล้วนั่นเองนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่หรูหรามากๆนะครับมาพร้อมด้วยเคาน์เตอร์นะครับและทีวีจอกลางนั่นเองนะครับทีวีจอกลางนะครับสามารถเปิดนะครับกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ตรงรุ่นจากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะครับนี่แกรนด์สตาร์เล็กนั่นเองนะครับทีวีจอใหญ่มากๆนะครับ และพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับฟิล์มนะครับเรามีการติดตั้งนะครับฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะครับพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับของแถมต้องจัดเต็มนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆนะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนั่นเองนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับนี่เม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง แปดหมื่น โลนะครับใช้ต่อกันได้อีกยาวๆสบายเลยนะครับไมล์แท้และมีประวัตินะครับเช็คระยะตามระยะดูแลเข้าศูนย์ด้วยนั่นเองนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนั่นเองนะครับเบ้าโช้คนะครับ แผ่นมอกนะครับ marking รอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องนะครับไม่มีสั่นไม่มีโยกแน่นอนนะครับและเวลาปิดนะครับปิดง่ายมากนะครับมือเดียวเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบานะครับแค่นี้เองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมพามารีวิวนะครับทั้งภายนอกภายในโครงสร้างรอบคันตัวรถของคันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังนะครับสนใจหรือกำลังมองหาในส่วนของรถตู้พรีเมียมเป็น วี พี แท้จากโรงงานนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ ประหยัดอึดถึกทนดูแลรักษาง่ายนะครับ ค่า maintenance ก็ถูกมากๆเลยนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ rare item หายากแต่เราหาได้นั่นเองนะครับ ได้รถสวยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ และเรารับประกันนะครับ หลังการขายให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ราคาวันนี้ก็สุดพิเศษเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดร้านเราไม่บวกแวตฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็ม ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ คันนี้นะครับสามารถดาวน์น้อยมากๆเลยนะครับ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ นานสูงสุดถึง หก ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆเลย ของแถมก็จัดเต็มนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมฟรีให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ และคันนี้นะครับ ภาษีพรบปี หกแปด แล้วนะครับ ฟรีนะครับ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากศูนย์ฮุนไดให้นะครับ และยังมีนะครับ ฟิล์มใหม่ให้รอบคัน โอ้โห ของแถมนะครับ ที่พูดมานี่เยอะมากๆเลยนะครับ จัดเต็มมากๆเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ และก่อนที่เรานะครับจะทำการส่งมอบนะครับ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีนะครับ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าก็ได้รถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map นะครับว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเรานะครับอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ อยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมนะครับ รถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือ TikTok หรือทางเว็บไซต์ ไลอ้อน คาร์ Thailand หรือจะโทรเข้ามานะครับ ปรึกษาเคสนะครับ ดูยอดผ่อนหรือจะวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงก็ได้นะครับ เพราะรถที่ร้านเรานะครับ จอดอยู่ที่ร้านไม่ได้มีจอดที่อื่นแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ